และ Miss Grand Thailand 2022 10th Year Anniversary ได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร
ตึกในค่ำคืนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างเออ
วันนี้ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือเราหายเหนื่อยกับการที่เราทุ่มเทมาตลอดกับการที่จะเป็นนางงาม
ครับ
วันนี้เป็นก้าวแรกของหนูกับประสบการณ์การเป็นนางงามนะคะ แล้วก็ตอนที่จับมือกับน้องไฮดี้เราก็รู้สึกว่าใครก็ได้เราไม่ติดเพราะว่าน้องก็เป็นคนที่เราเคาะไว้ว่าเราอยากจะจับมือ
ใคร ใครทีไม่ใครทีไม่ตามไป
พอเป็นเราเราก็รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ
หนูเป็นกระแสตัวเต็งมาตลอดกดดันกับการประกวดครั้งนี้มากน้อยขนาดไหนคะ
ช่วงแรก ๆ มีกดดันบ้างค่ะ เพราะว่าเราก็จะเจอกระแสนู่นนี่นั่นบางทีเราก็จะไม่ค่อยชิน ด้วยความที่เรายังไม่เคยเข้าวงการนางงามค่ะ แต่วันนี้หนูเป็นตัวเองแบบ100%คือเราพยายามจะมีความสุขกับมัน ยิ้มหัวเราะไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือการตอบคำถาม ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้กดดันแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุด
แปลว่ารอบก่อนๆนี่ก็กดดันตัวเองมากเลยใช่ไหม
มีค่ะยอมรับตรงๆว่ามีบ้างนิดนึงด้วยความที่มันก็จะมีกระแสนู่นนี่นั่นความที่เรายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
อืม
ใช่ค่ะ
อยากถามว่าตอนจับมือเห็นคุเหมือนคุยกันกับไฮดี้เราคุยอะไรกัน
ก็บอกว่าเนาะคือเราทั้งคู่อ่ะเคาะที่จะเป็นคู่จับมือกัน แล้ววันนี้ก็ได้จับมือกัน ก็ดีใจมากๆที่ได้จับมือกับน้องเขาแล้วก็
อือฮึ
ถ้าน้องได้ไปต่อเราก็แบบไม่ติดก็ให้น้องทำให้เต็มที่เพราะยังไง top 5 ปีนี้ได้ไปอินโดทุกคน
ใช่ เหมือนคุยกันว่าแบบได้ไปอินโดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ยังไงก็แบบ happy ดีใจอะไรเงี้ยใครไปก็ได้
ไฮดี้ เราก็เต็งหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยกับรองอันดับหนึ่งเราภูมิใจขนาดไหนครับ
ตลอด
ก็ไฮดี้ดีใจนะคะ เพราะเอาจริงๆ อันนี้ก็เป็นเวทีแรกของไฮดี้ด้วย เราได้รู้สึกว่าการที่ได้มาถึงขนาดเนี้ยก็แปลว่าเราก็ทำเต็มที่มากจริง ๆ เราถึงได้ตำแหน่งนี้มา เราก็ไม่เสียใจเลยค่ะ รู้สึกว่า happy แล้ว เพราะว่าทุกคนคงเห็นว่าไฮดี้ตั้งใจมากจริง ๆ กับการมาประกวดในครั้งนี้ค่ะ
แฟนนางงามให้การตอบรับหนูดีมากๆกับการประกวดครั้งแรก
ใช่ค่ะ ก็คือแบบดูได้จากยอด followers ที่แบบขึ้นมาเยอะมากของไฮดี้จากที่ตอนประกวดภูเก็ตยังมียอด 3,500 อยู่เลย ตอนนี้ก็แบบแสนกว่าแล้วอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่ทุกคนคอยเชียร์ไฮดี้มาตลอดนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนคงมีความสุขมากกันทุกคนใช่ไหมคะในค่ำคืนนี้ที่ได้มาดูพวกเราแล้วก็มาเชียร์พวกเราค่ะ
เนี่ยเสี้ยวหนึ่งมีเสียดายบ้างไหมคะอีกนิดเดียวเอง
ก้าวเดียวจะได้มงของ
ก็ ถามว่าเสียใจไหมมันก็มีเสียใจอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็หวังมงใหญ่ เราไม่ได้หวังแค่ top 5 เราก็รู้สึกว่าเสียใจแต่ว่าไม่เป็นไรในความเสียใจนั้น เราก็มีแบบมีความรู้สึกว่าพี่อิงฟ้าเองก็แบบเก่งมากเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ติดเหมือนที่บอกเราก็คือจับมือกันก็แบบใครไปก็ได้ไม่ติดเลยค่ะ ตอนนั้น แต่ก็หวังนะคะตอนนั้นก็หวังว่าแบบจะเป็นตัวเองเหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ แต่ก็ดีใจค่ะ
ปีหน้าละลูกความรู้สึกที่เราได้รองอันดับสองเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วจริง ๆ ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันมา ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณทุกคนเลยที่ให้กำลังใจกันมา ก็เป็นเวทีแรก ก็รู้สึกภูมิใจจริง ๆ ค่ะ ว่าตัวเองก็ทำได้ขนาดนี้ค่ะ
รอบตอบคำถามก็ฟาดสนุกเหมือนกันเลย
นิดหน่อยนิดนึงนิดนึง
ค่ะ หนูดี้ละลูกยังไงบ้าง
ค่ะก็ รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วค่ะ ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าหนูทำเต็มที่ทุกวันเลยตั้งแต่วันแรกที่เข้ากอง รู้สึกว่าการที่เราได้มงวันนี้มันก็คุ้มค่าเนาะแล้วหนูอายุแค่ 21 แล้ว มาปีแรกด้วยประกวดเวทีมิสแกรนด์ปีแรกก็ได้มงเลย หนูก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ทำข่าวหนูทุกวันเลย ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เสียดายหรือว่าเสียใจตรงไหนบนเวทีมิสแกรนด์ปีนี้บ้างคะสำหรับเรา
จะได้
เสียใจไหมไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว แต่ว่าจะไปเสียดายตอนรอบตอบคำถาม 5 คนค่ะหนูมีแบบอึกอักอึกอักแล้วก็วนๆนิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราเต็มที่มากๆแล้วจริงๆค่ะ
ตอบคำถามฟาดขนาดนี้กังวลอะไรไหม
ไม่กังวลเลยค่ะรอหมายศาลอยู่นะคะ ถ้าใครจะแจ้งแจ้งได้ค่ะ
บอสบอกว่าคนที่ได้เป็นรองสามารถกลับมาประกวดได้ไหมหนูดีจะกลับมาประกวดอีกไหมครับ
อันนี้หนูคิดว่าตอนนี้หนูกำลังคิดว่าหนูยังอยากได้มงใหญ่อยู่ค่ะ หนูอาจจะกลับมา
อืม
แต่ว่าถ้าหลังจากนี้มีเส้นทางอะไรที่ให้หนูเดินแล้วหนูสามารถทำงานหาเงินได้มากๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเลือกไปทำงานก่อนค่ะ
มารีน่าลูกกลับมารอบนี้ถึง top 5แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึก
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ6 ปี ที่ผ่านมาก็สำเร็จสักทีหนึ่ง แต่ว่าเราก็แอบเสียดายที่เราตอบคำถามไม่ดี แต่มาอยากจะบอกว่ามาภูมิใจในตัวเองมากที่ตอบคำถามรอบ top 10ถึงจะไม่ตอบคำถาม แต่มาตอบแบบความมั่นใจแล้วก็ไม่มีความกังวลเลยนั่นคือมาภูมิใจที่สุดแล้ว
ตลอดการประกวด1 เดือนแฟนคลับเราส่งกำลังใจเยอะมากๆค่ะอยากจะบอกอะไรพวกเขาไหมคะ
ส่งกำลังใจทุกคนส่งกำลังใจให้มาเยอะมากๆนะคะ มาขอขอบคุณทุกคนจริง ๆ ก็อยากจะบอกทุกคนว่ามาภูมิใจและดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับองค์กร Miss Grand ค่ะ
อิงฟ้าลูกเดี๋ยวต้องไปประกวดที่อินโดนีเซียเนาะมานางงามปีแรกอยากจะปรับปรุงหรือเพิ่มเติมทักษะตรงไหนเพราะว่ามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็สุดพลังเหมือนกันเลย
ค่ะ อย่างที่หนูบอกอะค่ะว่าสวยของคนไทยกับสวยของต่างชาติอะมันไม่เหมือนกัน แล้วก็หนูก็ไม่เคยคิดว่าการที่เราจะต้องไปสู้กับลาติน เราจะต้องเอาความเป็นลาตินไปสู้ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นมากมายอยู่แล้วว่าความเป็นไทยหรือความเป็นเอเชียมันสามารถที่จะสู้ระดับสากลได้เหมือนกัน ส่วนตัวหนูก็ไม่ได้ว่าแบบว่า perfect 100%ในการเป็นนางงาม ก็ หลังจากนี้เนี่ยจะฝึกในเรื่องของภาษาการเดิน performance ทุกอย่างที่แม่แม่แฟนนางงามเขาแนะนำเรามาว่า อันนี้เรายังพร่องพร่องพร่องอยู่ เราก็จะทำใช้เวลาที่เหลือในการเก็บตัวเนี่ยทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ออกมาให้สมบูรณ์ที่สุดแล้วเชื่อว่าตัวเองทำได้อย่างแน่นอน
ยืนอยู่จุดนี้จะมีดราม่าเยอะมากค่ะตั้งแต่หลังมงเป็นต้นไปหนูพร้อมจะรับมือกับตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ถ้าไม่พร้อมไม่มาค่ะเพราะรู้อยู่แล้วว่าการมาประกวดมิสแกรนด์มันจะต้องเตรียมรับมือยังไง คิดจะเป็นลูกสาวบอส ก็อย่าหวั่นกับดราม่าค่ะ
ค่ะปีนี้
แต่การตอบคำถามบนเวทีฮะ ก็จัดเต็มมากเหมือนกันฮะ
ค่ะ
ไม่กลัวเลยหรือว่ายังไง
เวทีมิสแกรนด์คือเวทีที่ยืนอยู่ข้างประชาชน เพราะฉะนั้น
พี่เบสระวังไหม
เวลาที่ไมค์มันจ่อปากเราอะเรามีเสียงที่มันดังกว่าคนอื่นอยู่แล้ว ในสิ่งที่เราเป็นกระบอกเสียงได้ หรือเราสามารถพูดได้ ก็อยากจะพูดให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ปีนี้บอสตั้งใจเข้าตลาดหลักทรัพย์100 ล้านค่ะทีมมิสแกรนด์ปีนี้มั่นใจไหมคะว่าจะส่งไปถึงบอสถึงฝั่งได้
เกิน100 ล้านแน่นอนค่ะ
ค่ะอยากจะฝากขอบคุณอะไร
ฝากขอบคุณ
แฟนนางงามและกันที่เชียร์พวกเรา
โอเค
ค่ะก็อยากจะขอบคุณสำหรับแฟนนางงามที่เชียร์พวกเรามาตลอด อย่างที่หนูบอกว่า วันนี้ทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีทั้ง 77 สาวงาม พวกเราระยะเวลา 1 เดือนที่เก็บตัว พวกเราตั้งใจทุ่มเทมากๆ แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่พวกเราแบบอดทนพยายามทำผลงานออกมาให้มันดีทุกครั้งในการฝึกซ้อมให้หน้าบ้านออกมาดีที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็วันนี้ที่มาเชียร์กัน ไม่ว่าจะเป็นในฮอลล์หรือว่าที่ผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ ก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดให้สมกับเป็น Miss Grand 2022 ค่ะ